ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม FillLastShot GAMER ตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Five Nights at อะไรหรอ Five Nights in anime ครับผมนะ เราจะไปต่อกันที่คืนที่สี่กันเลยนะครับ คลิปนี้จะเล่นทั้งคืนที่สี่และคืนที่ห้ากันเลยครับผมนะ ไป คืนสามผมว่ายากแล้วนะ คืนที่สี่โอ้โห เร็วมากอะตายเร็วมาก คืนที่สี่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ผมบอกเลย ไม่ธรรมดาจริงๆ คืนที่สี่ต้องจริงจังแล้ว ผมว่าคืนที่ห้าคงจะ advance กว่านั้นอีก <laughs> ผมว่านะ ผมว่าต้อง advance กว่านี้ จำได้เลยครั้งก่อน step คือตีหนึ่งปุ๊บกระต่ายจะมาปั๊บแต่ว่า ต้องดู step มันก่อนเลยอะดู step กระต่ายก่อนเลย กระต่ายนี่อันตราย ยังไม่ได้มาห้องนี้หรอกเลย โอเค ไปห้องนี้ ตีหนึ่งยังไว้ใจไม่ได้ ผมบอกเลย แล้วตัวอื่นๆนะว่าไง โอ้โห เราจะโผล่มาพร้อมกันสามตัวไม่ได้นะ ยังไม่มา เดี๋ยวแป๊บนึงกระต่ายหายไปไหน What อ๋อ อยู่นี่ต้องรู้ห้องนั้น ห้องนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกอืม ปิดดีกว่า ถ้ากล้องตัดก็ถือว่ามาแล้ว ถึงจะรู้ว่าเสียแบตก็โอเค มาแล้ว แต่ฟ็อกซี่ยังไม่มา ต้องรอภาพตัดไปสักก่อนโอ้มาเร็วเหลือเกิน นี่ไง มาแล้ว ซ้ายเคลียร์แล้วล่ะ ต่อไปขวา ปิดไว้ดีกว่า อุ้ย ซ้ายก็มาเหรอ โอ้โห มาพร้อมกันอย่างนี้เลยเหรอ มัน มัน มันเร็วไปไหม ไปแล้วนะ ซ้าย ขวานี่อยู่นานมากเลย ไปหรือยัง ยังไม่ไปไอ้ยทำไมมันขยับซ้าย มันลำบากจัง ขวาไปแล้ว โอ้โหซ้ายจะมาอีกอะไม่เข็ด ซ้ายปิดเถอะ ผมขอละ มันยังไงก็ต้องปิดอะ ไม่ปิดไม่ได้ นี่ไง ปิดไว้จะดีสุด ตอนนี้ก็ตีสามแล้ว แล้วเป็ดอยู่ไหน เป็ดอยู่นี่ โอเค โอ้โห แล้วทำไมมันโผล่มาเต็มตัวเร็วจัง เจ้า เจอ ใจเย็นๆ เดี๋ยว แล้วฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ยังอยู่ เดี๋ยว ภาพตัดอย่างนี้หมายความว่าไง โอ้โห ไม่ มันไม่มีทางเลือกจริงอะ ซ้ายคือ โอ้โห ขวาคือต้องปิดอะ อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ หยิบแท็บเล็ตขึ้นมา มันไม่ได้จริง โอเค ซ้ายเคลียร์แล้ว ขวา อุ้ย อื้อหือ เต็มกล้องเลย ฮะ ผมได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่ง แปลว่ามาสองตัว โอเค รู้เรื่อง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะรอดหรือไม่ นี่ไงมาอีกตัวเห็นเงาอีก ยังอยู่นะ แต่ซ้าย กระต่ายอยู่ไหน อยู่ไกลมาก ขวาไปแล้ว very good แบตเหลือ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผมจะรอดไหมเนี่ย กล้อง error เกิดขึ้นครับ โอ้ แต่ละคนอยู่ห่างไกลเยอะอยู่ ไม่มีปัญหา แต่ปัญหาคือ Golden Freddy นี่แหละ ถ้าโผล่มาตอนเนี้ย ผมต้องรีบเอาแท็บเล็ตขึ้น ซ้ายขวา ผมต้องเล่น step เหมือนไอ้นี่หน่อยไอ้ Five Nights at Hololive ถ้าใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะ ผมทำไว้อยู่ หันซ้ายยากจัง โอ้โห ต้องปิดแล้ว ไม่ได้แล้ว คือมันต้องปิดจริงๆแล้ว ถ้า ถ้าจะหยิบแท็บเล็ตขึ้นมา ผมต้อง เอา ต้องรอ Golden Freddy อย่างเดียว ซ้ายขวาเลย โห แล้วแบตผมจะหมดแล้วเนี่ย เช็ด โอ้โน ไอ้ โอ้โห ขอร้องหกโมงที หกโมงทีเถอะ ผมไม่อยากตาย โอ้โหแล้วหายใจแรงมากกับตัวเรา ตัว ที่เราเล่นเป็นยามเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเย็ดโอ้โห หกโมงแล้ว เยี่ยม หกโมงแล้ว โอเค ต่อไป คืนสุดท้ายครับผม ผมว่าคืนที่ห้ามันบางครั้งที่ผมเล่นมัน บางช่วงมันก็แอบบั๊กอยู่นิดนึงนะ คือตอนผมเล่นทุกครั้งคืออย่าง Golden Freddy อ่ะคือมันจะมาทุกครั้งเลย แต่รอบนี้เปิดมาห้องนี้กับห้องนี้มาแล้ว หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคืนที่ห้า โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ใช่ละ พอปิดปุ๊บไปปั๊บเลย แม่ จะรักษาเอ้ยกลาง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  อืม ว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้โยโอ้โย ขวาจะมาละ อะไรวะเนี่ย โหปิดดักไปเลยดีกว่า เพราะ ยังไงขวาต้องมานั่นไงมาจริง ปิดกลางเผื่อไว้แป๊บนึง โอเคยัง ซ้ายนี่เหรอ ยัง ยังอยู่ คือกล้องตัดอย่างนี้ก็ปิด ดีนะที่ปิดสองทาง กลางไปแล้วซ้ายยังไม่มาโอเค ขวานี่น่าจะเริ่มมาแล้วโอ้ปิดไว้เลย อืม อุ้ยปิดปิดปิด ปิดไว้ที่ซ้าย แบตเหลือห้าสิบห้า กับที่สองผมจะอยู่ได้ไหมเนี่ย ซ้ายนี่จะมาอีกแล้วเนี่ยอุ้ยกลางกลาง กลางไปแล้ว โอ้โห กลาง ซ้าย ไอ้ที่ผมเงียบนี่สักไอ้ที่ผมเงียบไปสักพักนี่คือไม่ใช่อะไรผม พยายามจริงจังอยู่ คือที่ห้าผมไม่ เริ่มมาหลายครั้งยังไม่ผ่านเลยเนี่ย โอ้ย โธ่ คือที่ห้าไม่เป็นอะไรที่ฉิวเฉียดมาก คือจะตีห้าทั้งทีก็ได้เฟดดี้มาผมตาย แต่จริงๆหลีกเลี่ยงได้แต่ผมคง ผมคงประมาทเองแหละ โอเค อืม โอ้โหมัน เปิดมามันจะเอาก่อนเลยอะเปิดมามันจะมาเยอะอย่างนี้เลยอะ อืม โอเค ซ้าย มาซ้อน อ่ะ โผล่มาแล้วก็ไปนู่น นั่นไง เดี๋ยวนะ โอ้โห ลืมปลด ไม่ใช่ลืมปลดดิ ลืมไอ้นี่ยกเลิก อืม แบตยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมจะรอดป่าวะเนี่ย ตอนนี้ก็ตีสี่แล้ว เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย โอ้ ตีห้าไม่ โอ้ จะหกโมงเช้าให้ไหมเนี่ย โอ้โห ดูทรงแล้วผมไม่น่ารอดเลย แต่มันก็แอบมีลุ้นอยู่อะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยหกโมงแล้วโอ้โห เย้ หกโมงสักที เออนี่ โอ้ แม่ กว่าจะจบ โคตรใช้เวลาหลายรอบเหลือเกิน อันนี้เป็นการ์ดมันเป็นตั๋วอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะ มันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะ โอเค น่าจบแล้วล่ะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ